ในลักษณะของฟังก์ชันนะครับสำหรับตัวฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เขาอยากให้คุณทราบนะครับ ก็จะประมาณ ห้า เรื่อง ดังนี้นะครับ ก็ลองไปอ่านดูนะครับ โดยประโยชน์ของมันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในลักษณะของฟังก์ชันเนี่ยมันมีข้อดีคืออะไรก็ตามที่คุณทำซ้ำๆนะครับ คุณสามารถเขียนเป็นฟังก์ชันได้ นี่คือข้อหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ข้อสองเนี่ย เนื่องจากนะครับฟังก์ชันเนี่ยมันมีลักษณะแจงไปเป็นงานงาน ดังนั้นเวลาคุณติดปัญหาหรือว่าติดขัดตรงฟังก์ชันใดเนี่ย มันก็จะสามารถจัดการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามนะครับ ก็คือในส่วนของฟังก์ชันเนี่ย ตัวไฟล์นะครับ ไฟล์ของมันเนี่ยจะมีขนาดเล็ก เพราะเราเขียนเฉพาะงานเฉพาะกิจเป็นอย่างๆไปนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ถ้าในกรณีที่เอ่อเป็นฟังก์ชันที่มีการใช้งานบ่อยนะครับ คุณสามารถเก็บลงใน library ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็คือลักษณะของฟังก์ชันนะครับ ก็อย่างเช่นล้อรถอย่างเงี้ยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆในเรื่องของพวกยานพาหนะเนี่ยล้อรถนะครับก็จะเป็นลักษณะ option option หนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนหรือว่าพูดง่ายๆรถทุกคันก็มีล้อรถมีการทำงานคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเอาล้อเนี่ยไปใส่กับตรงโปรแกรมตรงไหนก็ได้ ซึ่งเป็นในลักษณะที่เราใช้งานนะครับ อย่างเช่นล้อแม็กแล้วก็จะเอาเป็น option เสริมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นนะครับการทำฟังก์ชันนะครับ ก็เปรียบเทียบได้กับพวกรถพวกอะไรเนี่ยก็คือแยกลักษณะของการทำงานในแต่ละส่วนออกมาจากกันนะครับ โดยนะครับ ตัวฟังก์ชันเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันหมายถึง เดี๋ยวโทษที โปรแกรมนะครับ ชุดโปรแกรมเนี่ยที่แยกออกจากโปรแกรมหลัก พูดง่ายๆก็คือมีโปรแกรมย่อยนะครับ โดยการใช้งานนะครับ โปรแกรมหลักเนี่ยจะไปเรียกชื่อผ่านฟังก์ชัน หรือพูดง่ายๆจะใช้งานอะไรเนี่ยก็จะเรียกชื่อฟังก์ชันนั้นๆในการทำงานนะครับ ในลักษณะของฟังก์ชันในภาษา C เนี่ยนะครับมีอยู่สองอย่าง แบบแรกก็คือแบบที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ส่วนในแบบที่สองนะครับก็จะเป็นในลักษณะของฟังก์ชันมาตรฐานที่เราใช้คำสั่ง include include เข้าไปนะครับ อ่า ในการเขียนฟังก์ชัน ที่เราจะสร้างมาใช้เองเนี่ยนะครับ มันมีรูปแบบแบบนี้ก็คือ จะมีการคืนค่าไหม return type นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของฟังก์ชันนะครับ แล้วค่าที่จะรับไปคำนวณหรือวิเคราะห์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มีพารามิเตอร์มากน้อยเพียงใด ส่วนด้านในฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีลักษณะการทำงานแต่ละงานที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันนั้นๆนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ return นะครับ return นี่ก็คือคืนค่าของฟังก์ชันออกมานะครับ ว่าจะ return return ค่าอะไรออกมานะครับ พอ return ปุ๊บ นั่นหมายความว่าฟังก์ชันตัวนั้นๆเนี่ยก็จะให้ค่าที่ตัว return สั่งการนะครับ ถ้าในกรณีที่นะครับ ตัวเนี้ยเขาบอกว่า ถ้าตรงเนี้ยเขียนคำว่า void void เนี่ยนะครับ หมายความว่าตัวฟังก์ชันนั้นๆเนี่ยไม่มีการ ส่งค่ากลับนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ นี่เป็นหน้าตาของตัวฟังก์ชันนะครับ โดยในลักษณะตัวแรกเลยนะครับ บอกว่าเนี่ย ตรงนี้นะครับ เป็นการบอกนะครับว่า เราจะคืนค่าเป็นค่าอะไร เป็น integer ก็ได้ ก็แสดงว่าคืนมาเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม เป็น floating point ก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเรียกของมันนะครับ factorial นะครับ แล้วที่เหลือนะครับในนี้นะครับในวงเล็บเนี่ยมีได้มากกว่าหนึ่งนะ ในที่นี้ก็บอกว่า จะรับค่าเข้าไปในโปรแกรมหรือว่าเข้าไปในฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า number นะครับ รับค่าที่เข้าไปเป็น integer หรือเลขจำนวนเต็มนั่นเองนะครับ นี่ก็คือลักษณะการประกาศนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย ฟังก์ชันที่ชื่อว่า line นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ ไม่มีการคืนค่านะครับ หมายความว่า ทำงานจบอยู่ในฟังก์ชันไม่มีการส่งค่ากลับนะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ หรือฟังก์ชันที่ชื่อว่า power อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในลักษณะของฟังก์ชันที่ชื่อว่า power เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะของฟังก์ชันที่ มันใช้งาน เอาค่าเลขฐานนะครับ ฐานกับค่ายกกำลัง ส่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการคำนวณเลขยกกำลัง เสร็จแล้วก็ส่งคำตอบออกมาเป็นในลักษณะของ floating point หรือ ค่าเลขทศนิยมนะครับ เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของฟังก์ชัน power นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วน ตัวฟังก์ชันเนี่ย ปกติแล้วนะครับ เราจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ รูปแบบใหญ่ ๆ นะครับ แบบแรกเขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่ไม่รับค่าตัวแปรแล้วก็ไม่ส่งค่ากลับ ถามว่ามันเป็นยังไงนะครับ เวลาเราเขียนนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็จะมี include นะครับ มีการประกาศตัวแปร หรือว่าอื่นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะต้องมีการ แจ้งว่าฟังก์ชันชื่ออะไร ในกรณีที่ฟังก์ชันอยู่หลังฟังก์ชัน main นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมาวางไว้ก่อนฟังก์ชัน main ในลักษณะแบบนี้ ก็สามารถเรียกใช้งานได้เลย นะ ตัวเนี้ย void string print นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการ print นะครับ print ข้อความตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเวลาใช้งานเนี่ย มันจะถูกเรียกในฟังก์ชัน main นะครับ เป็นลักษณะนี้ void string print printf void string print printf เนี่ยนะครับ ก็อันตัวเนี้ยนะครับ เราเรียกว่าฟังก์ชันที่ไม่มี การรับค่า สังเกตได้อย่างไรนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้ ตรงนี้ เป็นว่างเปล่า แสดงว่ามันไม่รับค่า แล้วไม่มีการส่งค่ากลับ สังเกตได้จากคำว่า void นะครับ void ตรงนี้นะครับ ก็คือไม่มีการส่งค่ากลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมตัวนี้มันก็จะมีลักษณะการทำงานคร่าวๆ ดังนี้นะครับ ก็คือมันจะพิมพ์ข้อความว่า I like dev c เนี่ยนะครับ โปรแกรมเนี่ยออกมาทั้งหมดอยู่เท่ากับ สาม สาม ครั้งนะ เพราะว่าตัวนี้มีการ เรียกอยู่ สาม ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราลองมาดูกันนะครับตัวนี้ โอเค มันไม่มีผล เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูนะครับ include นะครับ stdio นะครับ dot h แล้วก็นอกนั้นน่าจะมีคร่าวๆเท่านี้นะ แล้วก็มีการประกาศฟังก์ชัน main นะครับ ในลักษณะตัวนี้นะครับ เราก็สามารถลอง compile แล้วก็ run ดูได้นะครับ ลอง compile ใหม่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ I like dev c C plus plus โปรแกรมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณลองสังเกตดูนะครับ มันมีการเรียกฟังก์ชัน ที่ชื่อว่า string print นะครับ อยู่ทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง แล้วก็ สาม ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำการพิมพ์ข้อความตัวนี้ ไปทั้งหมดอยู่สามครั้ง เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ อันนี้คือรูปแบบโปรแกรม แบบที่หนึ่ง นะครับ ก็คือ เป็นในลักษณะของฟังก์ชันที่ ไม่มีการ รับค่านะครับ แล้วก็ไม่ส่งค่ากลับนะครับ ไม่มีการรับค่าเอาไปคำนวณใด ๆ นะครับ แล้วก็ไม่มีการส่งค่ากลับ หรือพูดง่ายๆก็คือฟังก์ชันตัวนี้มันเป็นโปรแกรมย่อยนะครับ ต่อไป รูปแบบที่สอง รูปแบบที่สองนะครับ เป็นฟังก์ชันที่เป็นในลักษณะที่ มีการรับค่านะครับ มีการรับค่า แต่ก็ยังไม่ส่งค่ากลับนะครับ ไม่ส่งค่ากลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า รับค่าไปทำอะไรนะครับ รับค่าไปทำอะไร อาจจะเอาไปคำนวณอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวฟังก์ชันนี้ หรือว่าตัวตัวอย่างนี้เนี่ย ไม่เอาไปคำนวณนะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง Copy ไปแล้วแก้ไขให้เป็น ลักษณะการคำนวณอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างเช่นหาเลขกำลังสองของตัวเลขที่ป้อนเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่สังเกตดูนะครับ มันมีการรับค่า ค่าที่รับเข้าไปเป็น integer แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตัวแปร x นะครับ อ่ะโอเค น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้เอ่อเดี๋ยวอ๋อโอเค ตัวเดิมยังไม่ยกเลิก อ่าน่าจะได้ละ คราวนี้ผมจะ compile ดูนะครับ อ่ะ สิ่งที่ได้นะครับ ได้เลขสี่ออกมานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ได้เลขสี่ออกมา ทำไมถึงได้เลขสี่ เพราะ สิ่งที่ส่งเข้าไปนะครับ มันคือเลขสอง ถ้าเราจะ แก้ไขเป็นส่งค่าอย่างอื่นอย่างเช่นอ่าสมมุติว่า scan f อ่า print f ก่อนนะกันนะครับ print f นะครับ ข้อความ enter number เงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ scan f นะครับ Scanf ในที่นี้ก็เอาค่าที่ได้เป็น เป็น decimal นะครับ เป็นเลขฐาน ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็เอามาเก็บไว้ ในที่นี้ถ้าเราจะใช้งานเราคงต้องมีการกำหนดตัวแปรนะครับ กำหนดตัวแปรตัวหนึ่งว่าเป็น สมมุติว่าเป็น a แล้วกันนะครับ อย่างนี้ ก็ apostrophe s แล้วก็ a นะครับ เป็นในลักษณะดังนี้ เลขสองนี้ก็เปลี่ยนเป็น a นะครับ ตามนี้นะครับ ลอง compile ดู ก็จะมีข้อความให้เราป้อนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราสมมุติว่า ผมป้อนเลขห้า ผลที่ได้ก็ได้เลข ยี่สิบห้า ออกมานะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เอ่อ เดี๋ยวผมจะลอง ป้อนค่าอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ enter number เนี่ยนะครับ พอคุณลองใส่เข้าไปเนี่ย อ่า อย่างเช่น ผมป้อนเลข เจ็ด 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 สี่สิบเก้า นะครับ enter เข้าไปก็จะได้ตัวเลข สี่สิบเก้า ออกมา เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็คือการรับค่าเข้าไป ซึ่งสิ่งที่รับเข้าไปเป็นตัวเลข x แล้วผมก็เอา x กับ x มาคูณกัน มาแสดงค่าออกมานะครับ อยากพิมพ์ข้อความก็ได้นะครับว่า answer เท่ากับอย่างเงี้ย answer เท่ากับ แล้วจะให้คำตอบนี้ก็ได้นะครับ ลองรันใหม่ก็ได้ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้สมมติว่าผมป้อน เลขสาม สามคูณสามก็เท่ากับเก้า เนี่ยนะครับ answer เท่ากับเก้า เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะ ผลการรันนะครับ เป็นการใช้ ในส่วนของตัว ฟังก์ชันที่มีการรับค่าเพื่อไปประมวลผลนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันในรูปแบบที่สอง ฟังก์ชันในรูปแบบที่สาม มีการรับค่านะครับ มีการรับค่า นะครับ แล้วก็มีการส่งคำตอบกลับด้วย ส่งค่ากลับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราสังเกตดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ทำไมบรรทัดนี้ถึงมี การประกาศนะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าตัวฟังก์ชันเนี่ยถูกเขียนหลังฟังก์ชัน main นะครับ ถูกเขียนหลังฟังก์ชัน main จึงจะต้องมีการประกาศ ไม่งั้นตัวฟังก์ชัน main จะไม่รู้จักฟังก์ชัน char print นะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วมันส่งค่าอะไรกลับนะครับ มันก็ return ch หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ return ch หนึ่ง นี่ก็คือการส่งค่ากลับของตัวฟังก์ชันนะครับ แล้วสิ่งที่รับคืออะไรนะครับ สิ่งที่รับค่าเนี่ย ก็บอกว่ารับค่าเป็นตัวเลขตัวเลขเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อรับค่าตัวเลขปุ๊บนะครับ มันก็จะไปตัวโปรแกรมนะครับ มันก็จะทำการว่าให้เราป้อนในส่วนของตัวอักษรว่าเราจะใช้ตัวอักษรอะไรนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็รับค่าไปเก็บไว้ใน ซี เอช หนึ่ง นะครับ แล้วตัว x มีค่ามากกว่า ศูนย์ หลังจากนั้นก็ print ch ไปเรื่อยๆ ก็คือ print ตัวอักษรที่เราป้อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยลดค่าไปเรื่อยๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือโปรแกรมนี้เนี่ยน่าจะพิมพ์ตัวอักษรเท่ากับจำนวนตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่เราป้อนเข้าไปนะครับ อย่างเช่นเราป้อนห้ามันก็น่าจะพิมพ์ห้านะครับ ก็น่าจะเป็นในลักษณะดังนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูผลการทำงานของตัวโปรแกรมนี้แล้วกันว่า มันจะเป็นในลักษณะดังที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคนะครับ น่าจะครบละ อ่ารันได้แล้วนะครับ ดูนะครับ ตัวโปรแกรมนี้เขาบอกว่าให้ป้อนตัวอักษรนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเราป้อนตัวอักษรเนี่ย สมมุติว่าเราป้อนเลขสี่ enter คุณจะเห็นตัวอักษรเนี่ยออกมาสี่เนี่ยเป็นจำนวน ซึ่งในที่นี้นะครับเรากำหนดว่า ห้า ตัว char print นะครับ char print ใส่เลขห้านะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะกำหนดถ้าเราเปลี่ยนเป็นเจ็ดนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเจ็ดเนี่ย ลองรันใหม่ดูนะครับ ให้ป้อนตัวอักษร สมมติว่าป้อนตัวอักษร A นะครับ เราจะเห็น A ออกมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ย A ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการ return ซี เอช หนึ่ง นะครับ return ซี เอช หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ได้ค่านะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันก็ print print ในส่วนของตัว ซี เอช นะครับ ตัวเนี้ย print ในส่วนของ ซี เอช เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าที่มัน return ออกมาเนี่ยนะครับ มันก็เลยได้ตัวอักษรที่เรารับเข้าไปเป็นในลักษณะดังนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวฟังก์ชันที่มีการรับค่า แล้วก็มีการส่งค่ากลับนะครับ ตรงนี้เป็นการรับค่าเข้ามา ส่วนตรงนี้เป็นคำสั่งที่ส่งค่ากลับนะครับ ส่งค่ากลับโดยค่าที่ส่งกลับเป็น character หรือว่าเป็นตัวอักษรนะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ตัวอักษรเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า ch อย่างเงี้ยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ซึ่งในลักษณะตัวอย่างตัวนี้นะครับ ให้เราสังเกตดูดีๆนะครับว่า ในส่วนของฟังก์ชัน main เนี่ยนะครับ มันจะสิ้นสุดแค่เพียงตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ เป็นส่วนของตัวฟังก์ชันที่คุณสร้างขึ้นมาเองนะครับ ฟังก์ชัน factorial คืออะไรนะครับ ค่า factorial เนี่ย มันคือค่าอย่างเช่น สี่ factorial หมายความว่าไง หมายความว่า สี่ คูณ สาม คูณ สอง แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ นี่คือ สี่ factorial นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น ห้า factorial คืออะไร ก็คือ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง นะ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ เริ่มแรกก็คือมีการประกาศก่อน ทำไมถึงต้องประกาศ เหตุที่ต้องประกาศเพราะว่าตัวฟังก์ชันอยู่หลังฟังก์ชัน main ถ้ามันอยู่ก่อนฟังก์ชัน main ไม่จำเป็นต้องประกาศนะครับ แต่พออยู่หลังเนี่ยจะต้องมีการประกาศนะครับ เมื่อมีการประกาศแล้วเนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้เขากำหนดว่าตัวเลขเป็น ห้า นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการ print นะครับ ห้า factorial มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ number ก็คือเอาตัวเลข ห้า เนี่ยนะครับ มา print ส่วน factorial นะครับ factorial เนี่ยมันก็จะมีการเรียก เรียก เพราะฉะนั้นพอมีการเรียกปุ๊บก็กระโดดไปทำตรงฟังก์ชัน factorial นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็กำหนดว่าตัว result เนี่ยคำตอบครั้งแรกเนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วทำการวนลูปนะครับวนลูป ซึ่งลูปในที่นี้นะครับ เท่ากับจำนวน n ที่ป้อนเข้ามา อย่างเช่น ถ้าลูปเป็น ห้า ก็ ในตอนกรณีนี้นะครับเป็น ห้า ก็คือวนอยู่ ห้า ครั้งนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็เอาค่า คำตอบนะครับหนึ่งคูณด้วยค่า x ที่เพิ่มค่าไปเรื่อยๆ ก็คือ หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่และก็คูณห้า เสร็จแท้เสร็จแล้วนะครับ ก็ บรรทัดสุดท้าย อันนี้คือการคืนค่านะครับ return result นะครับ เป็นในลักษณะดังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมหาค่าตัวเลขแบบ factorial นะครับ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชันแบบสุดท้าย ก็คือฟังก์ชันที่สี่นะครับ ในลักษณะของฟังก์ชันที่สี่นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ ไม่มีการส่งค่า นะครับ ไม่มีการส่งค่า สังเกตได้อย่างไร สังเกตได้จากตรงนี้เป็นว่างเปล่า นะครับ แต่มีการส่งค่ากลับ นะครับ การส่งค่ากลับสังเกตได้อย่างไร มีการ return นะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าฟังก์ชันนี้ทำงานอะไรนะครับ ตัวฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า char print ก็คือ print ตัวอักษรเนี่ยนะครับ กำหนดตัวแปร ch เข้าไปนะครับ แล้วก็ ch นะครับ เท่ากับ char print นะครับ ch เท่ากับ char print เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีการเรียกใช้ฟังก์ชันย่อยออกมานะครับ พอเจอคำสั่งนี้ก็ไปเรียกใช้ตัวฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้น char print ทำอะไรนะครับ ภายในฟังก์ชัน char print เนี่ยมีตัวแปรอยู่หนึ่งตัวชื่อว่า ซี เอช หนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวแปรตัวนี้นะครับ มันจะคอยเก็บค่าที่ได้จากการป้อนของ ผู้รับนะครับ หรือของผู้ป้อนข้อมูลเนี่ยนะครับว่า enter your character นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเอาค่าตัวนี้นะครับ ส่งกลับ นะครับ ส่งกลับ ดังนั้นนะครับ ค่า ch เนี่ย มันจะได้รับค่าที่ถูกส่งกลับ จาก การ return นะครับ เพราะฉะนั้น ch จะมีค่าเท่ากับ ซี เอช หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ซี เอช หนึ่ง ที่ได้รับมาจากการป้อนจากคีย์บอร์ดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็สั่งปริ้นตัวตัวอักษรที่คุณคีย์เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมง่ายๆ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นตัวฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ รูปแบบ หนึ่ง นะครับ ไม่ส่งค่าแล้วก็ไม่รับค่า สอง นะครับ ส่งค่านะครับ ไม่ส่งค่า แต่มีการรับค่าเข้าไปประมวลผลนะครับ ส่วนที่สามนะครับ ทั้งส่งค่ากลับ แล้วก็ทั้งรับค่าเข้าไปประมวลผลนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันในแบบที่สี่ ก็คือ ไม่มีการรับค่านะครับ แต่ว่ามีการส่งค่ากลับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ คำสั่งที่สำคัญในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ก็คือคำสั่ง return นะครับ คำสั่ง return เนี่ยนะครับ มันเป็นการส่งค่ากลับ ให้กับตัวฟังก์ชันนั้นๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะใช้ตรงบริเวณตอนท้ายของฟังก์ชันนะครับ เพื่อส่งค่ากลับออกไปยัง ฟังก์ชัน main นะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ